นี่ครับจับตัวจนได้ครับ ไอเลือดผสมของผมครับนี่ ตัวนี้แหละครับ ดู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 เลยไหมครับ แหลมเปียบเลยครับดูครับ หน้ามันยังโหดนะครับ ผสมเลือดไม่สูงครับ มีตัวเดียวด้วย ตัวนั้นไม่สู้เลยครับโดนแทง ต่อได้ครับเลือดจางแล้ว แต่ไม่ได้จับมันแห แหยังโคตรอ่ะ เนี่ย ความแหงมันครับ เชื้อไก่ป่าครับ เดี๋ยวมัดเชือกฝึกอีกหน่อยครับเดี๋ยวก็เป็นครับ โอเคครับ